หินสวยมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าหินอะไรคะไม่ค่อยได้เจอเลยแบบเนี้ย
อ่ามันเป็นเป็นหินเป็นหินอ่อนต่อครับ เขาต่อกันอ่าใช่ครับที่เจ้าของบ้านเขาทำงานเกี่ยวกับหินครับ
พี่เจ้าของบ้านเขาเปิดโรงงานหินเหรอคะ ตรงนี้เป็นบริเวณของอะไรคะช่างคะ
อันนี้จะเป็น โต๊ะวางคอมพิวเตอร์ของของเวลาลูกลูกเขาอยู่ห้องนี้ครับเขาจะเป็นโต๊ะ คอมสำหรับทำการบ้านสำหรับเรียน แล้วก็เป็นโต๊ะวางทีวีครับ
เรามาถึงนะคะด้านในเนี่ยอันนี้เป็นประตูเหรอคะเนี่ยประตูอะไรคะเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นประตูไม้สั่งทำครับ เจ้าของบ้านออกแบบมาเหมือนกัน
อย่างนี้บานละแพงไหมคะเนี่ย
อ่าชุดนี้ประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับพร้อมวงกบห้องพระครับ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องครัว
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนสองห้องครับแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในห้องครัวหนึ่งห้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องนอนสองห้องแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้องครับ
ค่ะเดี๋ยวช่างสาวพาหนูชมด้านนี้ก่อนได้ไหมคะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับน้องเอ๋คนรักบ้านไซเบอร์ทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมารับชมบ้านสวยๆนะคะเป็นบ้านปั้นหยาสวยๆนะคะอยู่ที่อำเภอบางละมุงนะคะตำบลห้วยใหญ่จังหวัดชลบุรีค่ะและยืนข้างๆน้องเอ๋นะคะสุดหล่อแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราพูดคุยกับช่างเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ช่างสานะครับ
ช่างสานะคะเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลังนี้นะคะมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะช่างคะ
อ่าหน้ากว้างสิบสองเมตรเจ็ดสิบครับลึก เก้าเมตรห้าสิบ
พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรครับ
และประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ก็มีเจาะเข็ม ยกพื้นหนึ่งเมตร อิฐมวลเบา หลังคาซีแพค
ค่ะ
มีฝ้าสเต็ปฝ้าบังไฟ งาน แล้วก็ ฉาบสกิมครับ
อ๋อผลงานของช่างสาแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาหลังนี้อยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนบาทค่าของค่าแรงครับ
ค่ะสองล้านหนึ่งแสนบาทค่าของค่าแรง
ครับ
แล้วเจ้าของบ้านได้อะไรบ้างคะเนี่ย ตามที่ช่างบอกเลยไหมเจาะเข็ม
ตามตาม ครับตามที่บอกเลยครับมีเจาะเข็ม
อ่า
เสาหล่อ
นะฮะ
บ้านยกพื้น
ค่ะ
ยกพื้นและปูด้วยแผ่นสำเร็จ
ประกอบไปด้วยกี่ห้องนอนและกี่ห้องน้ำคะ
ประกอบไปด้วยสี่ห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องพระแล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่ครับ
เดี๋ยวน้องเอ๋นะคะกับช่างสาเนี่ยจะพาชมรอบบ้านกันก่อนนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะที่เราจะไปชมนะคะช่างสาคะถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะติดต่อช่างเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า แปด หก หนึ่ง หนึ่งครับ
ค่ะที่เห็นสวยๆแบบนี้คือราคาสองล้านหนึ่งแสนบาทรวมรั้วด้วยไหมคะเนี่ย
อ่าไม่รวมครับ
ไม่รวมรั้ว
ครับ
รวมเทฟุตบาทรอบบ้านด้วยไหมคะ
อ่าฟุตบาทของเราจะให้หนึ่งเมตรครับส่วนที่เหลือเจ้าของบ้านเขาจ่ายเพิ่มพวกลานหน้าบ้าน
ค่ะ แล้วพวกแบบ ไอเดียการออกแบบบ้านโทนสีบ้านใครเป็นคนออกแบบคะ
อ่าเจ้าของบ้านครับเจ้าของบ้านเขา เขาเป็นคนเลือกสีทั้งหมด
เลือกสีทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วบัวล่ะคะเนี่ยอยู่ในงานของช่างไหม
อ่าบัวอยู่ในงานอยู่แล้วครับ บัวพวกนี้จะอยู่ในงานเรา
อยู่ในงานของช่างทั้งหมดแล้วนะคะไฟกงไฟกิ่งอันนี้ก็คือให้หมด
ครับ อ่าครับ มีไฟกิ่งแต่หินเนี่ยเป็นของเจ้าของบ้านครับ
นู้ หินสวยมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าหินอะไรคะไม่ค่อยได้เจอเลยแบบเนี้ย
อ่ามันเป็นเป็นหินเป็นหินอ่อนต่อครับ เขาต่อกันอ่าใช่ครับที่เจ้าของบ้านเขาทำงานเกี่ยวกับหินครับเขาก็เลยหาซื้อหินอย่างนี้มา
พี่เจ้าของบ้านเขาเปิดโรงงานหินเหรอคะ สำหรับใครนะที่แบบชื่นชอบแล้วอยากจะได้แบบนี้บ้างนะเดี๋ยวหนูจะสอบถามพี่เจ้าของบ้านนะว่าแบบพี่เขาทำโรงงานอะไรนะเผื่อท่านผู้ชมจะแบบไปอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วความสูงจากตัวบ้านเนี่ยท่านผู้ชมความสูงเนี่ยเท่าไหร่คะช่าง
หนึ่งเมตรครับ
หนึ่งเมตร สีทำไมงานเนียนจังเลยคะช่าง
อ่ามันเป็นงาน skim ครับ
แล้วงาน skim มันดียังไงอะคะกับงานปกติ
ก็เนี่ยแหละครับมันจะทำให้เนียน สวยงามเวลาทาสี
ค่ะแล้วขึ้นมาด้านบนนะท่านผู้ชมนะเป็นบริเวณของระเบียงมีความ
อันนี้จะเป็นส่วนระเบียงครับ
ค่ะ กว้างยาวเท่าไหร่คะ
ยาวห้าเมตรห้าสิบครับกว้างสองเมตรห้าสิบ
ก็มีที่นั่งด้วยอันนี้ออกแบบตามแปลนเลยไหมคะ
ใช่ครับออกแบบตามแปลนที่เจ้าของบ้านออกแบบมาเลยครับ
แล้วหนูสอบถามช่างหน่อยราคาเริ่มต้นในการสร้างบ้านของช่างเนี่ยคิดยังไงคะ
อ่าณตอนนี้ถ้าเป็นโมเดิร์น งบจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น ซี แพ็ค ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ก็คือปัญญา
ปัญญา
อ่ะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทสร้างจังหวัดอะไรบ้างคะ
อ่าตอนนี้เน้นใกล้เคียงเป็นหลักครับส่วนไกลๆเราต้องรอพร้อมถึงจะออกครับ
ใกล้เคียงของช่างสายนี่คือจังหวัดอะไรบ้าง
อ่าณแถวนี้ก็ ผมอยู่เขตพัทยาเนี่ยครับใกล้เคียงกับพวก ระยองระยองก็แถวบ้านฉางนิคมพัฒนาอะไรเงี้ยครับพอไปได้ครับแต่ถ้าไกลจากนั้นก็ต้องคุยกันเป็นเคสๆไปครับ
เพราะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามา
ใช่มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ เข้ามาถึงนะคะด้านในเนี่ยอันนี้เป็นประตูเหรอคะเนี่ยประตูอะไรคะเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นประตูไม้สั่งทำครับ เจ้าของแบบออกแบบมาเหมือนกัน
อย่างนี้บานละแพงไหมคะเนี่ย
อ่าชุดนี้ประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับพร้อมวงกบ
หนึ่งหมื่นบาทพร้อมวงกบแล้วพร้อมทาสีไหมคะ
ครับไม่ไม่ไม่รวมไม่รวมนี่นะครับบรรลุ อันนี้เป็นลูกบิดไฟ ไฟฟ้าอันนี้เจ้าของบ้านซื้อมา
ไฟฟ้า วิอันนี้เป็นแบบกดรหัสอะไรด้วยใช่ไหมคะเวลาเข้า
ใช่ครับมีรหัสผ่านเข้าบ้าน
แล้วอย่างนี้แพงไหมคะเนี่ยช่าง
น่าจะอยู่ประมาณแปดแปดพันถึงเก้าพันบาท
โอ้ยท่านผู้ชมราคาไม่ได้แรงมากนะใครที่แบบบ้านยุคใหม่สมัยใหม่นะคะ แนะนำเลยไปหาซื้อแบบนี้มานะคะใช้งานไปค่ะช่างสาพาชมด้านในกันเลยค่ะ โอ้โห มีไฟหรือยังคะ
มีไฟเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ท่านผู้ชมภายในอ่ะคือกว้างมากนะคะ มีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่คะ
อ่าอันนี้จะกว้างห้าเมตรห้าสิบครับ คูณห้าเมตรแปดสิบ
คูณห้าเมตรแปดสิบนะคะแล้วความสูงจากพื้นถึงฝ้าล่ะคะ
อ่าสองเมตรแปดสิบครับ
ค่ะช่างให้เป็นฝ้าหลุมทั้งหมดหรือว่าแบบเจ้าของบ้าน request มาค่ะ
อ่า ของในแบบครับมันจะมีจะมีหลุมอยู่แล้วครับแต่นี้เจ้าของบ้านมามาเพิ่มทำเต็มอีกทีหนึ่ง
อ๋อคือในแบบเนี่ยคือมีหลุมแค่นิดนึง
อ่ามีแค่หลุม
แต่คราวนี้เจ้าของบ้านต้องการแบบฟูหน่อยให้มันแบบกว้างดูโล่งไปเลยนะคะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วไฟล่ะคะให้กี่จุดคะเนี่ยด้านบน
อันนี้ไฟไฟเราให้ตามนี้เลยครับ
ให้เยอะขนาดนี้เลย
ครับเพราะมันเป็นครับเป็นราคานี้
กับราคานี้ แล้วปลั๊กใช้งานหนูเห็นแบบให้เยอะมากเลยเนี่ยโหทำไมให้หลายจุดจังเลยคะสำหรับห้องโถง
อ่า ก็เป็นเป็นเป็นความต้องการของเจ้าของบ้านแล้วก็ทำตามเลยครับ ว่าอยากมีปลั๊กตรงไหนแล้วก็ให้ mark เลยแล้วก็เจาะเจาะใส่
ค่ะช่างสาบอกหน่อยนะคะในนี้ห้องโถงและมีห้องอะไรบ้างอันนี้ห้องอะไรคะ
อ่ามีห้องพระครับ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องครัว
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนสองห้องครับแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้อง
ห้องนอน
แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในห้องครัวหนึ่งห้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องนอนสองห้องแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้องครับ
ค่ะเดี๋ยวช่างสาพาหนูชมด้านนี้ก่อนได้ไหมคะ โหเดี๋ยวนี้งานช่างสานี่มีเขาเรียกว่าแบบเบิ้ลบัวประตูด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับ
ช่างสาเนี่ยเราถ่ายมาของช่างเนี่ยประมาณปีสองปีละงานเนี่ยอัปเกรดขึ้นตลอดนะคะงานดีราคาถูกทำได้จริงของและแรงนะคะไม่ได้โม้ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับไม่ได้โมอันนี้จะเป็นห้องพระครับ
ห้องพระนะคะก็มีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่คะ
อ่ากว้างสองเมตรยาวสามสามเมตรหกสิบครับ
คือออกแบบตามที่แบบ
อ่า
เจ้าของบ้านออกแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีหน้าต่างด้วยสองบาน
มีหน้าต่างระบายอากาศสองบานครับ
ค่ะห้องต่อไปกันเลยค่ะ ช่างสาพาไปเลยค่ะห้องต่อไปเป็นห้องอะไรคะ
อ่าอันนี้จะเป็นห้องนอน นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ
ห้องนอนที่หนึ่งวิสีสวยจัง
ครับห้องนี้จะเป็นขนาดกว้างสามเมตรหกสิบคูณสามเมตรครับ
แล้วบัวล่างเนี่ยคือให้ทั้งหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ครับให้ทั้งหมดเลย
กระเบื้องค่ะ
กระเบื้อง อ่าของเราจะตารางเมตรสองร้อยกว่าบาทครับแล้วเจ้าของบ้านอัปเกรดขึ้นมา
ก็เป็นกระเบื้องไซส์หกสิบคูณหกสิบเจ้าของเจ้าของบ้านอยากอยากได้แบบลวดลายนิดนึงก็เลยแบบเพิ่มราคาขึ้นมา
ใช่ครับ จ้าเพิ่มราคาขึ้นมา
อย่างหลังนี้หนูสอบถามเลยค่ะเห็นสวยๆแบบนี้ส่วนต่างเพิ่มเยอะไหมคะ
อ่า ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ต่อมานะคะเป็นบริเวณของห้องน้ำมีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ห้องน้ำจะขนาด เมตรสี่สิบคูณสองเมตรแปดสิบครับ
ค่ะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะคะ
ใช่แบ่งโซนให้โซนปิด
ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็คือมีอะไรที่ช่างให้บ้าง
อ่า ให้ครบหมดทุกอย่างครับแต่อยู่ในงบของเรา คืองบ ห้องน้ำอ่ะเราจะให้ประมาณแปดพันห้า
ค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ย เจ้าของบ้านก็จะอัพอีกอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็จ่ายเพิ่ม
รวมกับกระเบื้องที่เราปูให้ทั้งหมดก็คือรวมในราคานี้ทั้งหมดแล้ว
อ่าไม่ใช่ครับกระเบื้องคือคือเป็นตารางเมตรอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เราเฉพาะอุปกรณ์ครับ
เฉพาะอุปกรณ์
ใช่ครับ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมแล้วอีกอย่างหนึ่งหนูเห็นแบบผลงานช่างสาเนี่ยคือมีการเบิ้ลอิฐไปด้วย
ใช่ครับเบิ้ลอิฐ
เสียส่วนต่างเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับเราทำให้เพราะเจ้าของบ้านขอมา เราก็ทำให้ครับ
เดี๋ยวให้ช่างกล้องมาแผนให้ดูด้วยนะด้านในเนี่ยมีโมเสสด้วยสวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ ด้านในใส่โมเสสเจ้าของบ้านซื้อมาให้ครับ
ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวให้ช่างสาพาไปรับชมอีกห้องต่อไปเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะมีถึงสามห้องน้ำเลยใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับอันนี้จะเป็นห้องที่หนึ่งครับ
จ้ะ ห้องต่อไปค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองครับ
มีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่คะ
อ่าอันนี้จะเป็นขนาดกว้างสี่เมตรคูณสามเมตรหกสิบครับ
ค่ะมีหน้าต่างวิหน้าต่างยี่ห้ออะไรเนี่ยช่างทำไมแบบว่าแลหนาๆว่าปกติอะคะเป็นเป็นแบบไหน
อ่าอันนี้จะเป็นหน้าต่าง ยู พี วี ซี ครับ สั่งตัด
แบบใหม่ค่ะหนูไม่เคยเห็นช่างสาทำแบบนี้เลย
อ่าแบบใหม่ครับ
อันนี้ก็คืออยู่ในราคานี้หรือว่าลูกค้าจ่ายเพิ่มค่ะ
อ่าอยู่ในราคานี้ครับเพราะว่า
สั่งตัด
ครับเป็นเป็น ยู พี วี ซี สั่งตัดครับ
วิทำไมหนูเห็นหนาจังละกรอบอะดูดิ
ครับ ยู พี วี ซี มันจะหนาครับ
ก็คือทุกๆหลังเนี่ยช่างสาจะอัปเกรดแบบนี้หมดแล้วไหม
อ่าแล้วแต่ความต้องการของเจ้าของบ้านครับเป็นเคสเคสไปเพราะว่าบางบ้านเขาไม่ชอบ
เป็นเคส
แต่หลังนี้เขา เน้นมาเป็นหน้าต่าง ยู พี วี ซี ครับ
อ๋อเราก็เลยจัดให้ไปฟูๆแบบนี้เลยนะคะจบที่ค่าของค่าแรงสองล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ
ครับ
ต่อที่ห้องต่อไปเลยค่ะห้องนอนเนาะฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
อ่าครับไปห้องนอนฝั่งนี้
สี่ห้องนอนนะคะใช่ไหมคะ
ทับสี่ห้องนอน
หนึ่งห้องพระสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ใช่
ตรงนี้เป็นประตูอะไรคะเนี่ยช่างเนี่ยเนี่ยที่ช่างเห็น
อ่าเป็นประตูกั้นทางเดินห้องนอนครับ
อ๋อเป็นทางเดินสำหรับห้องนอนทำไมเขาถึงกั้นฝั่งนู้นเขาไม่กั้นคะเนี่ย
ครับ อ่าอันนึงก็กั้นครับแต่แต่จะกั้นเป็นอีกเป็นเป็นม่านปรับแสงอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อก็คือแบบคนละฝั่งกันไปนะคะ
อ่าคนละฝั่ง
ห้องนู้นเลยค่ะประตูใช้เป็นประตูอะไรคะเนี่ยช่างคะ
ยู พี วี ซี ครับ
สีก็ลูกค้าสามารถเลือกได้
อ่าเนี่ยเจ้าของบ้านเรียกมาครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนขนาดสามเมตรหกสิบคูณสี่เมตรครับ
ขนาดห้อง ค่ะ ทำไมหนูเห็นแบบแต่ละเขาเรียกว่าตั้งแต่ด้านนอกแล้วสีไม่เหมือนกันสักห้อง
ใช่
อันนี้มีจ่ายค่าส่วนต่างเรื่องสีไหมคะ
ไม่ครับไม่จ่ายเพิ่ม
คือลูกค้า
เป็นเป็นเป็นความต้องการของลูกค้าเราก็จัดให้ครับ
อุ้ยทำไมช่างสาแบบใจดีขนาดนี้เหลือไหมเหลือไหมทุกวันนี้
<laughs> เขาไม่ตอบครับ
ค่ะแล้วก็มี stop วาล์วป่ะคะเอ้ย
เอ่อ
stop ประตูพูดผิด
มีครับมีเหมือนเหมือนเหมือนกัน
อ๋อให้เป็น stop ประตูทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งหมดเลย
ค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นห้องแต่งตัวครับ
โอ้มีห้องแต่งตัวด้วย
ครับห้องตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัว
อันนี้แบบอนาคตเขาจะบิวไหมคะเนี่ย
อ่าอันนี้อนาคตใส่ตู้ครับเดี๋ยวเขาจะใส่ตู้แล้วทำที่แขวนผ้า
โอ
แล้วทำชั้นงานนี้จะเป็นงานบิ้วครับเดี๋ยวเขาจะทำเขาเองครับเห็นบอกว่าจะบิ้วด้วยหิน
้ บิวด้วยหินด้วย
อ่าพอดีเรามาเขายังไม่ได้เอามาติดตั้ง
ถือว่าสวยมากสำหรับใครที่แบบดูเป็นไอเดียก็ได้เหมือนกันหรือว่าถ้าใครสนใจที่จะให้ช่างสานะคะเป็นคนสร้างบ้านก็สามารถโทรมาสอบถามช่างได้ว่าตอนนี้คิวว่างแค่ไหนนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้านด้านในอะคะด้านหลังคืออะไรคะเนี่ย
อ่าด้านนี้จะเป็นที่วางเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆครับ
อันนี้ช่างก็ทำให้เหมือนกัน
ก็ทำให้เหมือนกัน
โอ้โหเดี๋ยวนี้งานแบบช่างสาเนียนมากกับราคานี้บางคนคอมเมนต์เนาะอ่าต้องมีอยู่แล้วค่าแรงอย่างเดียวหรือเปล่าช่าง
ใช่ครับ
ค่าแรงอย่างเดียวใช่ไหม
ถามเยอะอ่านี่ค่าของค่าแรงครับคอมเมนต์มาเยอะมากครับเรื่องนี้
ช่างบอกว่าถ้าค่าแรงเดียวช่างรวยไปแล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าทำค่าแรงอย่างเดียวรวยไปแล้วครับ
<laughs> ห้องต่อไปค่ะเป็นบริเวณของห้องอะไรคะ
อ่านี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองครับ
ห้องน้ำห้องที่สอง
ครับ
ให้โอ้โหอันนี้เป็นอ่าง ก๊อกโอ้โหเซอร์ไพรส์กับก๊อกมากเลยอันนี้ใช่ไหมเป็นก๊อกแบบนี้ค่ะ
อ่ามันเป็นอ่างวางบนครับก็เลยต้องใช้กรอบผนัง
ก๊อกก็ต้องหน้ายาวหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ชักโครกเหรอคะ
มันต้อง ชักโครกเป็น ชักโครกชิ้นเดียวครับอันนี้ก็เจ้าของบ้านเลือกมาครับ
เลือกมาก็อยู่ใน budget ไหมคะหรือว่าเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อย
อ่า ก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อยครับ
หนูเห็นตรงนี้หนูสุกหนูแบบงงมากนะฟอร์เดนไม่เหมือนกับที่อื่นทำไมถึงแบบฟอร์เดนแปลกมากเลยอะเนี่ยช่าง
อ่าอันนี้จะเป็นฟอร์เดนกันแมลงขึ้น ของบ้านบอกเน้นขอเป็นกันแมลงขึ้นแต่เจ้าของบ้านก็เลยจัดมาให้ ให้เราใส่ให้
อืมก็คือปกติช่างก็จะให้เป็นฟอร์เดนแบบ
ปกติกันดักกลิ่นธรรมดา
อ่า แต่อันนี้คือต้องการพิเศษหน่อยไหมแบบไม่อยากให้แมลงขึ้นมา
อ่า ใช่ใช่ครับ
แล้ว rain shower ที่เราเห็นล่ะคะ
rain shower เจ้าของบ้านคนจัดมาครับแต่เรา แต่เราให้ budget ของห้องเนี้ยประมาณ แปดพันห้าร้อย ส่วนส่วนต่างที่เหลือให้เจ้าของบ้านซื้อมาหมดเลยครับแล้วเดี๋ยวเราตัดเงินเราออกไป
พี่เจ้าของบ้านอยากซื้ออะไรก็ซื้อมาให้หมดแล้วค่อยมาตัดเงินกันตอนงวดสุดท้าย
อ่า ใช่เดี๋ยวมาตัดเงินกันงวดสุดท้าย
ต่อไปห้องอะไรคะ
ต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่สี่ครับ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนห้องที่สี่แล้วมีขนาดเท่าไหร่คะ
อ่า ขนาดกว้างสี่เมตรคูณสามเมตรหกสิบครับ
โอ้สีแบบว่าส้มแบบส้มอ่อนๆพาสเทลพาสเทลนะคะมีหน้าต่างด้วยกันนะคะสามบานด้วยกัน
ใช่
ตรงนี้เป็นบริเวณของอะไรคะช่างคะ
อันนี้จะเป็น โต๊ะวางคอมพิวเตอร์ของของเวลาลูกลูกเขาอยู่ห้องนี้ครับเขาจะเป็นโต๊ะ คอมสำหรับทำการบ้านสำหรับเรียน แล้วก็เป็นโต๊ะวางทีวีครับ
ถือเป็นไอเดียที่ดีนะใครกำลังจะสร้างบ้านตอนนี้ก็คือทำทีเดียวแล้วจบไม่ต้องมาซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้ว
ใช่
เนาะ
แล้วอย่างนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะผุจะพังเพราะมันเป็นงานปูนปูกระเบื้องครับ
ค่ะ ต่อกันไปเลยค่ะห้องอะไรคะที่ช่างยังไม่ได้พาไปรับชม
อ่า
ชอบประตูนะของแต่ละห้องเนี่ยสวยมากๆเลยประตูอะเป็นบานเลื่อนทั้งหมด
อันนี้จะเป็นโซนห้องครัวครับ
ทำไมพี่เจ้าของบ้านไม่ใช้เป็นแบบผักอะช่างทำไมต้องใช้เป็นบานเลื่อนหมดเลยคะตรงนี้
อ่าเวลาเปิดแล้วมันเกะกะ พอมันอยู่กลางบ้านครับ
อืม
เขาก็จะปิดกันโซน พอเวลาเขาติดแอร์ห้องโถงอ่ะเขาก็จะปิดหมดทุกด้านเพื่อไม่ให้แอร์กระจายออกไปห้องอื่น
อ๋อก็คือบ้านแบบจัดว่าหลังใหญ่ด้วยเนาะ
นะครับบ้านหลังมันใหญ่
ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณของอะไรคะช่างคะ
อันนี้จะเป็นห้องครัวครับ
ค่ะขนาดค่ะ
จะเป็นขนาด สี่เมตรคูณสามเมตรหกสิบเหมือนกันครับแต่มีส่วนเว้าอยู่หน่อยหนึ่ง
อืมก็ไว้แบบวางตู้เย็น
อ่าไว้ตู้เย็น
อุ้ยถือว่าจัดล็อกได้ดีมากเลยไว้วางตู้เย็นแบบหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีตู้คอน sumer มีช่อง
ครับ
service ด้านบนของไฟด้วยนะคะ
ใช่ครับมีครบครับ
หนูเห็นเคาน์เตอร์เนี่ยปกติเนี่ยช่างสาจะให้เป็นเคาน์เตอร์ทรง L อันนี้คือเจ้าของบ้าน request มาแค่นี้เหรอคะ
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวเขาจะมีครัวด้านหลังที่เป็นครัวทำอาหาร อันนี้จะเป็นแค่เคาน์เตอร์อาจจะเป็นวางหม้อหุงข้าววางไมโครเวฟวางอะไรเขาจะวางชุดข้างบนนี้
อันนี้ก็คือรวมในราคานี้ด้วย
อันนี้รวมอยู่ในราคาเราครับ
แล้วบานซิงค์ล่ะคะ
บ้านซิงเจ้าของบ้านซื้อมาครับเพราะว่าเราเราไม่ได้ รวมอยู่แต่เราทำให้ติดตั้งให้ แต่ราคาเนี้ยเจ้าของบ้านจะซื้อมา
คือรู้เจ้าของบ้านแบบชอบแบบไหน
อ่าซื้อมาเลย
ก็ซื้อมาเขาก็จะแบบสไตล์ของเจ้าของบ้านก็จะแบบเน้นแบบงานคล้ายๆกันเนาะประตูนะคะ
ครับ ใช่ครับเน้นเน้นงานนี้ให้กัน
ค่ะ อีกห้องนึงนะคะเป็นห้องอะไรคะ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สามครับ ห้องน้ำรับแขก
ห้องน้ำห้องที่สามมีขนาดกว้างเท่าไหร่คะ
อันนี้จะเป็นกว้างเมตรสี่สิบ คูณสองเมตรแปดสิบเหมือนกันครับ
รายละเอียดที่ให้ก็มีอะไรบ้างคะในห้องน้ำ
เหมือนกันเลยครับมีครบทุกอย่างแล้วก็ ตัดบัตเจ็ตออกไป ค่าห้องน้ำ
ค่ะ ถือว่าเป็นแบบไอเดียนะคะอีกหนึ่งไอเดียเลยนะสำหรับใครที่ครอบครัวใหญ่ๆนะคะอยากจะได้แบบห้องนอนเยอะๆมีห้องพระพร้อมนะคะแล้วหนูชอบงานมานะของช่างสาเดี๋ยวนี้แบบไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกบานพับหรอก็เป็นอัปเดตอันนี้อัปเดตใหม่แล้ว
อ่าครับ ครับเดี๋ยวนี้จะใช้เป็นบรรพับผีเสื้อหมดครับ
อืมแล้วก็จะให้เป็นแบบว่าอะไรเขาเรียกสต็อปประตูทั้งหมด
ใช่สอบประตูทั้งหมด
อันนี้ลูกค้าบอกหรือว่าช่างใส่ให้คะเนี่ย
อ่าเราใส่ให้ครับไม่ต้องบอกเราก็ต้องใส่ให้
แล้วมีการรับประกันของงานไหมคะ
อ่า งานอันนี้ เป็นงานใกล้บ้านครับเราก็ดูแลกันไปตลอด
แล้วโดยปกติของช่างเนี่ยเวลารับสร้างบ้านเนี่ยมีการรับประกันโครงสร้างรับประกันยังไงบ้าง
อ่าโครงสร้าง เรารับประกันหนึ่งปี
ค่ะ
ส่วน รายละเอียดอื่นๆเราก็รับประกันไปตลอดนะครับพอมีปัญหาตรงไหนเราก็วิ่งตามแก้ให้ตามดูให้ครับ
ค่ะขอเบอร์ช่างสายหนึ่งรอบค่ะ
อ่าเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดเก้าแปดหกหนึ่งหนึ่งครับ
ช่างสานะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีประตูหลังเดี๋ยวเราไปดูประตูหลังสักนิดนึงไหมคะ
อ่าพอดีด้านหลังนะครับเป็นเป็นงานต่อเติมครัว ช่างยังกำลังทำงานอยู่ครับ
ช่างกำลังทำงานแต่สามารถเปิดได้เนาะช่างเปิดให้เขาดูสักนิดนึงนะคะเผื่อ
อ่าเปิด ใช่
เอฟ ซี จะดูว่าแบบสามารถมีประตูออกได้ <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ก็คือทำต่อเติมไป
อ่าทำต่อเติมไป
ค่ะโอเคนะคะวันนี้น้องเอ๋นะคะช่างสาต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ